แน่นอนงั้นกลับมาอีกครั้งละ
ครับ
ครับ
กันพูดถึงความโรแมนติกแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เห็นบอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยก็จะมีคำว่าโรแมนติกอยู่ในนั้นด้วยอัลบั้มนี้มีชื่อว่า
ครับ โรแมนติกรุจครับ
โรแมนติกรุจ คือเพื่อเป็นการแสดงถึงอีกมุมหนึ่งที่เป็นหนุ่มโรแมนติกอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วในอัลบั้มที่แล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ครับ
เพลงก็เป็นโรแมนติกอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแต่ว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเราจะเขาเรียกว่าสอดแทรกความเป็นโรแมนติกเข้าไปให้มันชัดเจนมากขึ้น
อ๋อ
นะครับแต่ว่า sound ดนตรีก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือจะมีความเขาเรียกว่าป๊อปร็อกเหมือนเดิมแล้วก็มีความหนักแน่นมากขึ้นด้วยใส่รายละเอียดขึ้นมากขึ้นด้วยครับ
ครับผม นะฮะแต่คือจริงๆแล้วไอ้ความโรแมนติกเนี่ยมันไม่ได้ตีความว่าต้องเป็นเรื่องราวของความรักที่สมหวังอย่างเดียว
โอ้
ใช่
จะมีผิดหวังก็ได้
บางทีมันก็แบบว่ามีผิดหวัง
ถูกต้อง
sad เจ็บ
ใช่ครับ
ผมต้องรอฟัง
ครับผม
เหมือนกับชีวิตพี่จอนนั่นไง
แล้วเนี่ยเพราะมันน่าจะตรงกับ ใช่เลย
กำลังจะพูดเลย
พูดเลยว่ามันตรงกับผมแน่นอน
แต่ผมว่าพี่ไม่ตรงกับเพลงนี้
ฮะอะไรนะ
พี่จะตรงกับเพลงที่สอง
ฮะจริงเหรอ
ทำไมล่ะครับ
รอฟังรอฟัง
โอเคพูดซะขนาดนี้ทำให้อยากฟังละ
ใช่ครับแต่ว่าที่สังเกต
นะฮะ
ครับ
ได้แบบว่าชัดๆเลย
ครับ
ครับผม
ในอัลบั้มนี้นะจะสังเกต
ครับ
ใช่แล้ว
ว่าพี่รุจเนี่ยมีการตัดผมอ๋อยังไงครับ
เกิดอะไรขึ้นนะอกหักตัดผมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เป็นลุค
คือจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่า เรามีอัลบั้มที่2แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่เดอะสตาร์มาประกวดเสร็จปั๊บเนี่ย
ผมยาวนะ
เราก็ผมยาวตลอดนะครับไม่เคยตัดเลย
ก็เป็นลุคนั้นแบบ ล็อกไว้ตลอด
ไม่เคยตัดเลยนะครับเราก็เลยคิดว่าอยากจะเปลี่ยนบ้าง
ครับผม
นะครับอยากจะหน้าเด็กลงบ้าง
อ่ะโห
ประมาณนั้น
โอ้ย
แค่นี้ก็หน้าเด็กแล้ว
คือจริงๆแล้วเราสู้พี่จอนไม่ได้ไง
โอ๊ยไม่ใช่แล้วแหม
ครับ
จริงๆเลยก็คือมีการเปลี่ยนลุคบ้างนะครับจะได้เป็นการ
ก็เปลี่ยนแปลงครับผม
refresh นะให้แฟนๆแบบได้เห็นอีกหนึ่งลุคของรุจด้วย
ครับผมการตัดผมเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าความพิเศษอีกอย่างหนึ่งแล้วต้องถามว่านอกจากนี้ในอัลบั้มนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ
ใช่แล้ว ครับผม
ใช่
ก็คงจะเป็นเรื่องของ sound ดนตรีนะครับ
ครับ
sound ดนตรีที่มีการพัฒนามากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างพี่โอ๊คเนี่ยเขาก็
ครับ
ใส่รายละเอียดของเพลงเข้าไปมากขึ้นด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็อยากจะให้มันออกมาแล้วดูเขาละดูมีอะไรดูมีอะไรก็คือดูมีการพัฒนามากขึ้นทางด้าน sound ดนตรี
ครับผม
นะครับแล้วก็เนื้อร้องเนี่ยก็จะมาจากตัวเรามากขึ้นนะครับก็จะมีการนำประสบการณ์ที่มีนะครับ
ครับ
ประสบการณ์ส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัว
ไปเล่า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 มีบ้างมีบ้างแต่ไม่ใช่
อ๋อมีบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ใช่มันต้องมีอะไรที่มันเกินจริงบ้าง
โอเค โอเคต้อง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไง
ใช่ใช่
ถ่ายทอดไงถ่ายทอด
วันนี้เนี่ย
ครับ
ด้วย
ครับวันนี้เราจะได้ฟังเพลงนี้เพลงพยางค์เดียวพี่รุจเนี่ยจะมาร้องสดๆให้ชาว
ครับผม
BANG ROOM ได้ฟังกันเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ช่วงหน้าได้ฟังกันอย่างแน่นอนการันตีว่าที่แรกนะครับที่คุณจะได้ฟังหนึ่งเพลงนี้เพราะฉะนั้นอดใจรอสักครู่แต่ตอนนี้ครับย้อนกลับมาที่
ครับ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยครับผม ครับผม
Facebook ของเรานิดนึงละกันเพราะว่าเราเปิดโอกาสนะครับให้ได้ถามคำถามกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเลือกสัก สองคำถามแล้วกัน
ได้ครับ
ได้ครับ
นะฮะ ถ้าให้พูดคำพยางค์เดียวบอกความเป็นตัวตนของรุจจะใช้คำว่าอะไรดีคะ หนึ่งข้อความนี้
คำเดียวนี่มันยากนะ
คำเดียว
ครับ
<coughs> ถ้าเป็นพี่จอนพี่จอนว่าอะไรครับ
โอ้โห นี่คือ
โยนครับ
นึกไม่ออกใช่ไหม
นึกยังไม่ออกนึกไม่ออกพี่จอนว่าไงครับ
เขาเรียกอะไร พยางค์เดียวอ่ะ เอาไปอะไรหล่อ
โอ้โห
กล้าพูดนะเราเฮ้ยอะไรดีอะรุจช่วยหน่อยดิ
ครับ ก็
ครับ
จริงๆแล้วนึกไม่ออกอ่ะคือถ้ามันยาวมากกว่านี้
ถ้าเกิดว่าเป็นพยางค์เดียว
จะโอเค
สักสามคำได้ไหม
ทั้งสามคำ
สักสาม พยางค์อะไรเงี้ย
เอามาต่อกัน
อะไรเงี้ย
ตัว ตน ไม่รู้
อ้าว
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
อ้าวเดี๋ยวให้เวลาเดี๋ยวให้เวลาคิดเดี๋ยวให้เวลาคิดเดี๋ยวให้เวลาคิด
เดี๋ ยวขอคิดก่อนเดี๋ยวท้ายรายการเราจะตอบ
โอเคได้เลย
นะครับ
ในชีวิตของการเป็นศิลปินลำบากไหมครับ
ลำบากไหมถามเลโอสิ
จากน้องสุกฤตครับ
เฮ้ยน้องบี้เหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
อะไร
เขาแค่ชื่อคล้ายกัน
เอาเลยโอเคครับ
นะฮะโอเคลำบากไหมครับ
ก็ไม่ลำบากมากนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราชอบนะครับ
ครับ
ครับ
นักร้องก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะถ้าเราได้ร้องเพลงเราได้ทำเพลงมันก็จะมีความสุข
ครับสร้างความสุขให้กับคนที่ฟังเรานะครับนะผมขอแถมอีกสัก
ใช่
คำถามแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะมีแบบส่งเข้ามาหลังจากที่นี่พี่รุจคิดว่าผมทรงใหม่ของพี่รุจเป็นไงคะโอเค
ได้ครับ เป็นไงครับก็
ครับ
มันก็ไม่ชินนะคือเราก็ไม่เคย
บางทีคนตัดผมใหม่ๆ
อันนี้มีโอกาสออกแบบเองนะได้ออกแบบเองบ้างไหมหรือว่า
ก็จริงๆแล้วก็ไปนั่งแล้วครับแล้วก็นั่งหลับๆแล้วก็ให้เขา
ออกมายังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่ก็คือจริงๆแล้วเรายังshอบผมยาวมากกว่าแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนสไตล์
ครับผม ครับผมให้ดูว่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็ตัดไปอะนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ชินนิดนึงแต่ก่อนข้างหลังเนี่ยไม่มันไม่โล่งขนาดนี้
ครับอาจจะไม่ชิน มันจะต้องถึงตรงนี้นะ
ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าคือตัดออกมาก็หล่อเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะโอ้ยแม่แฟนๆประทับใจแน่นอน
ขอบคุณครับ แน่ นี่เรา
งั้นเดี๋ยวตอนนี้
นะครับ
หยอดไปเยอะ
เรามา refresh กันสักนิดนึงว่า
refresh สักนิดนึงคนนี่จัดให้ไป
โอ้โหเยอะมาก
ได้อุ้ยหล่อมากเลยคนเนี้ย
โหลดนานมากเลยพี่
โอ้ยนะฮะมีทำไมพี่รุจตัดเห็นไหมถามเหมือนผมเลยทำไมพี่รุจตัดผมสั้นอกหักเหรอดีค่ะพี่รุจรักนะคะอยากเห็นพี่รุจแสดงละครมาแสดงละครบ้างไหมคะพี่
ไม่ใช่แล้ว
จะมีโอกาสบ้างไหมครับ
จะแสดงไหม
คำถามเดิมนะครับก็ยังตอบเหมือนเดิมนะครับทำเพลงก่อนละกัน
ไม่ ทำเพลงก่อนรักนะฮะในการเป็นศิลปินอยู่แล้วอยาก
ครับผม โอ้นี่ถามยาวมากเลยอ่ะ
นะครับตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกว่าอยากมีผลงานการแสดงบ้างหรือยังเหมือนกันเลย
ก็อันเดิมนะอันเดิม นะครับ
นะฮะคือหลายต่อหลายคนอยากเห็นมุมของรุจเนี่ยอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้นะครับโอเคยังส่งเข้ามาได้อยู่ครับเดี๋ยวเราอาจจะมีคำถามเนี่ยมาหยอดถามเพิ่มเติมให้กับพี่รุจละกันนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
ครับผม
ช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเราจะได้ฟังเพลงนะซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มรุจแบบสดๆด้วยนะครับ
ครับผมแต่ว่าที่สำคัญเราต้องขอขอบคุณมากนะสำหรับ
โอเค
SVOA นะครับที่
ครับผม
ครับผม
ทำให้เราเนี่ยได้มีเขาเรียกว่า Special Network แบบนี้ได้มา
ถูกใช่แล้ว
แฟนๆได้คุยกับพี่รุจนะครับผม
ครับผม
ใช่
ซึ่งนะ SVA เครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาก็เหมาะสมนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยที่ได้มาทำเนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ย
work
แล้วก็
ครับ
สุด
สำหรับเจ้าของนะครับใครที่เป็นเจ้าของของเครื่องนี้สามารถอัปเกรดเครื่องได้อย่างเป็นตลอดเวลาเลย
ครับ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้น
เอาเกรดฟรีหรือเปล่า
อัป
ฟรีอยู่แล้ว
โอ้โห
เกรดได้เองเลย
โอ้เราจัดให้เลย SVA เข้าใจดีจริงๆครับนะฮะ
จริงเหรอฮะโอ้ยต้องซื้อบ้างสักเครื่องหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะรับรองเลยว่าใครที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ๆนะที่มีประสิทธิภาพแล้วก็
ครับ
ครับ
ราคาคุ้มค่าเนี่ยนะฮะขอแนะนำเลยกับ
ครับผม
SVOA นั่นเองนะครับแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมากับพยางค์เดียวนะครับของพี่รุจของเราแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนๆเนี่ยมาอยู่ใกล้ชิดกันในสตูดิโอของเราด้วย
ครับผม ได้เลยครับ โอ้
เปิดโอกาสแบบใกล้ชิดแบบสุดๆด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรานะฮะไปอยู่ใกล้ชิดกับหนึ่งเพลงเพราะๆก่อนละกันนะครับผมนะฮะกับได้โปรดนะกับ
ครับ
สาวแพรวนั่นเองครับให้คุณนะฮะหนึ่งซิงเกิลใหม่ของเธอแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
SVOA Special Network.